โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านชาวรถกระบะด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับ Boom อีกแล้วในช่องกระบะกับ Boom ครับผมที่จะมารีวิวรถกระบะให้พี่ๆได้รับชมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น4ประตูหรือว่าแคปหรือตอนเดียวก็มีให้พี่ๆได้เลือกทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลยครับผมถ้าพี่ๆอยากเข้ามารับชมรถเองหรือว่า มาทดลองขับนะครับเรียนเชิญนะครับที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย68แยก1ครับผมและวันนี้อยู่กับรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆครับผมลงล้อมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยกับเจ้าตัว Isuzu D-Max นะครับผม Cab 4 Hi-Lander นะครับผม 1.9Z คันนี้โฉม 1.9Z นะรถปี 2018 กับเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 เท่านั้น 79,000 เลขไมล์น้อยมากๆนะครับผมไม่ถึง 80,000 ด้วย กับราคาสุดพิเศษครับราคาเพียงแค่ 619,000 บาทครับผม เครดิตดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนสบายๆที่ 12,000 บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะรีบติดต่อเข้ามานะครับผม 0902989893 ครับผมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะขับสบายๆนะครับผมลงล้อมาให้แล้ว และยังเป็น4ประตูด้วยสามารถเอาไปใช้งานในครอบครัวได้นะครับผมหรือว่า ใช้วิ่งงานนะครับรับส่งของได้หมดเลยครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้รับชมกันนะว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้างโอเคครับผมเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนี่ครับให้ดูความสวยงามก่อน ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วคันนี้คือมีล้อก็หล่อแล้ว โอเคครับนี่ครับด้านหน้านะครับผมได้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์หลอด LED แล้วเรียบร้อยครับผมมาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบนี้ครับเดี๋ยวตอนเปิดไฟจะสวยมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูโคมไฟก็ยังใสแจ๋ว ไม่มีตำหนิครับผม กระจังหน้าก็จะเป็น2ชั้นแบบนี้โครเมียมครับผมเส้นใหญ่ๆมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu สีแดงนะครับผม นี่ครับไฟหน้าสวยๆแบบนี้เลยและคันนี้ก็ได้ไฟตัดหมอกมาแล้วแล้วก็ครอบด้วยโครเมียมแบบนี้ครับผม สวยๆเลยนะ ทะเบียนกำแพงเพชร แต่ว่าจริงๆเราจะเปลี่ยนให้นะครับผมเป็นทะเบียนกรุงเทพทุกคันของบริษัทเพชรยนต์โอเคนะครับผมคันนี้ได้เป็นสีขาวด้วยสวยๆเลย สามารถแต่งเพิ่มได้เยอะนะ รถไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วครับ แค่นี้ก็หล่อแล้วโอเค มาดูในส่วนของช่วงล้อกันบ้างดีกว่า ในส่วนของช่วงล้อนะครับผมนี่ได้เป็นแม็กแต่งมาแล้วเรียบร้อยครับผมล้อแม็กขอบ18น่าจะเป็นแม็ก RE นะ แบบนี้สีโกนะครับผมสวยๆแบบนี้มาพร้อมกับยาง ปี18ครับผมถือว่ายังใหม่อยู่ แต่ถ้าพี่ๆไม่พอใจครับผมเปลี่ยนให้ได้ครับผมทั้ง4เส้นเลยเอาไปเลยฟรีๆครับผมถ้ามาจับจองกับผมนะผมเปลี่ยนยางให้ฟรีๆครับผมเอายางปีใหม่ๆดอกยางแน่นๆลึกๆเอาไปใช้กันเลยครับ ดูที่โป่งซุ้มล้อนะครับผม นี่ครับ นี่รถเพิ่งเข้านะครับผมแต่สภาพก็เป็นแบบนี้เลยสะอาดสะอ้านนะ ไม่ได้ถือว่าสกปรก แล้วก็ดูที่เบ้าโช้คครับไม่รู้ในกล้องมองเห็นไหม ไม่มีการแตกนะครับผมเดิมๆจากโรงงานแน่นอนครับผมน็อตไม่มีขยับทุกชิ้นส่วนแบบนี้เลย นะครับ ทางเรารับประกันอยู่แล้วเรื่องโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัดแต่งไม่มีแน่นอนครับผมรับประกันได้เลย เลขไมล์ก็เลขไมล์แท้ๆครับผมถ้าพี่ๆตรวจเจอนะว่ากลับไมล์กอไมล์มาขับรถมารับเงินสดกลับบ้านได้เลยครับผมเพราะว่าไม่เจอแน่ๆรับประกันเลยครับ รถสภาพเดิมๆจากโรงงาน โอเค มาดูกันที่ส่วนกระจกกันบ้างดีกว่ากระจกมองข้างนะครับผมเป็นสีโครเมียมพร้อมกับไฟเลี้ยวติดมาให้แล้วเรียบร้อยครับผมแบบนี้เลย สวยๆนะครับ4ประตูนั่งสบายๆใช้งานในครอบครัวได้ดีครับผม โอเคครับนี่ครับ ด้านหลังให้ดูแชสซีสักเล็กน้อยแล้วกัน ดูได้เลยครับนี่คือรถเพิ่งเข้านะสภาพก็สะอาดสะอ้านไม่มีช้ำนะครับผมไม่มีบอบช้ำแน่นอน รถไม่มีโดนมาครับดู นี่ครับ โครงสร้างเดิมๆนะแชสซีไม่มีการปะติดปะต่อนะครับผม ดูได้เลยครับไม่มีรอยต่อนะ ดูรถผมจะพาดูให้ละเอียดพยายามและให้ละเอียดที่สุดนะครับผม พี่ๆจะได้มั่นใจในโครงสร้างนะครับในตัวรถว่ารถเราไม่มีโดนแน่นอนครับผม ตีลังกาอะไรแบบนี้ก็ไม่มีนะรับประกันเลยนี่ครับดูครับดูสภาพ อยากให้เห็นชัดๆนะแต่ว่าน่าจะได้ประมาณนี้ ก็คือเดิมทั้งคันจริงๆเหมือนออกมือหนึ่งป้ายแดงนั่นแหละ สภาพรถ แต่ว่าคันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับใช้ไปแค่ 70,000 โลเท่านั้น โอเคครับมาต่อกันที่ด้านหลังนะ ช่วงท้ายของกระบะ แบบนี้เลยครับผมผิวพรรณทุกอย่าง สวยงามโลโก้ไม่มีการแกะครับผม ผิวพรรณสวยๆสัดส่วนโค้งเว้าเนียนๆนะครับผมแบบนี้เลย ไฟท้ายก็จะไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเรียงตัวมาสวยๆเช่นเดิมครับแล้วก็คันนี้ได้เป็นกล้องถอยมาแล้วเดิมๆนะครับจากโรงงานมองเห็นชัดเจนเดี๋ยวผมใส่เกียร์ถอยหลังให้ดูตอนดูภายในนะครับผมมือเปิดก็เป็นสีโครเมียมและไฟเบรกดวงที่3อยู่บริเวณด้านบนนะครับผม แบบนี้เลย นี่ครับสีก็สีเดิมนะไม่มีโดนมาแน่นอน อาจจะมีพวกสะเก็ดหินอะไรเล็กน้อยแต่เดี๋ยวเราเก็บให้ครับผมแต่ตอนนี้ผมยังหาไม่เจอเลยตำหนิสภาพรถถือว่า 100% เลย นะครับผมรถเพิ่งเข้ามาก็ขายได้เลยครับผมไม่ต้องทำการปรับสภาพเยอะแต่เดี๋ยวเราจะทำการ ขัดสีทำสปาทั้งภายในและภายนอกให้ฟรีๆครับผม โอเคมาดูช่วงล่างกันหน่อยดีกว่า ช่วงล่างนะครับผมดูกระบะต้องดูช่วงล่างด้วยนี่ ล้ออะไหล่นะครับผมโอ้โหยังใหม่ๆอยู่เลย ดูได้เลยครับผม ใหม่มากๆนะ แล้วก็ในส่วนของเพลานะครับเบ้าโช้คแหนบต่างๆเดิมๆทั้งคันครับผมไม่มีร่องรอยของสนิม ดูได้เลยครับ โค้ดยังอยู่เลยนะ เขาเรียกอะไรอะ mark อะครับ mark โรงงานใช่ mark โรงงานก็ยังอยู่ครบๆเดิมๆแบบนี้เลยครับใช้งานได้ไม่มีปัญหาแน่นอนลุยได้ครับผมคันนี้ ช่วงล่างไม่มีปัญหานะช่วงล่างแน่นๆ โอเคครับผม ตอนผมขับมาถ่ายตรงนี้ก็โอเคนะไม่มีปัญหาเลย ขับดีนะครับผม มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่า ให้ดูบริเวณหลังคาก่อน นี่ครับด้านบนนะครับ ได้เสาอากาศครีบฉลาม ดูได้เลยครับรถไม่มีการกลับสีมานะสีเท่ากันทุกจุด แล้วก็ไม่มีรอยถลอกนะรถไม่มีตีลังกาพลิกคว่ำแน่นอนครับผม แบบนี้เลยพิสูจน์ได้ครับเช็คศูนย์ได้ทุกศูนย์เช็คประวัติศูนย์ได้ครับผม แบบนี้เลย นะ โอเค ให้ดูภายในห้องโดยสารกันสักเล็กน้อย นี่ครับ เห็นภายในห้องโดยสารแล้วต้องว้าวแน่นอน เพราะว่าได้มาเป็นเบาะหนังครับผมสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ทำให้ดูหรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะ หรูมากๆนะครับผมเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้เลย ดูครับ ภายนอกก็จะดูวัยรุ่นวัยรุ่น ภายในก็หรูหราไปเลยครับผม มี belt มาให้ครบๆฟังก์ชันก็มีที่พักแขนนะครับผม เรียบร้อยแบบนี้ โอเค ใช้งานได้ปกติครับผม ไม่มีปัญหา belt มีมาให้ครบๆสี่ประตูก็คือนั่งสบายนะครับผม ศีรษะไม่ติดเพดานแน่นอนและขาก็เหยียดได้นะครับ ไม่มีปัญหา ใช้งานได้ปกติครับ ให้ดูเพดานนิดนึงนี่ครับ มีลำโพงติดมาให้แล้วเรียบร้อยครับ เดิมๆจากโรงงาน2จุดแบบนี้ Light Support Sound นะครับผม ไฟอ่านแผนที่ก็มีมาให้นะครับ อันนี้คือเดิมมากเดิมทั้งคัน ภายในหรูหรานะ ภายนอกก็คือแต่งซิ่งแต่งสวยนะ มาต่อกันที่ ฝั่งคนขับกันบ้าง ฝั่งคนขับนะครับให้ดูมือเปิดก่อน เป้าจับนะครับ มีกันรอยมาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็มือเปิดประตูนะ มีปุ่มล็อกแบบนี้ เพราะว่าได้เป็น รีโมทแบบ keyless นะครับผมกุญแจ โอเค เริ่มกันที่แผงประตูก่อนเลยแล้วกัน แผงประตูนะครับคุมโทนด้วยสีดำแล้วก็มีหนังสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ครับผมหรูหราจริงๆนะ ที่พักแขนเขาจะ ของดีแม็กเขาจะเป็นสไตล์แบบ slope ขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับผม มาพร้อมกับกระจกไฟฟ้า1ออโต้แบบนี้เลยครับ สวยๆ และคันนี้พิเศษมากๆนะ เบาะปรับไฟฟ้าครับผมแบบนี้เลย นะครับผมเบาะหนังไม่พอแถมยังปรับไฟฟ้าอีกต่างหาก ก็คือปรับได้ตามสรีระของร่างกายเลยครับผม เลื่อนเข้าเลื่อนออก ปรับได้หลายระดับนะ เดินทางไกลไม่เหนื่อยไม่ลำบากแน่นอนครับ สบายสบายเลยนี่ครับ ความหรูหรา สีน้ำตาลเข้มๆสวยๆครับ โอเค มาต่อกันภายในห้องโดยสาร เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ โอเคครับผม ปุ่ม Engine Start อยู่ฝั่งซ้ายนะคันนี้ นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติด ไม่มีปัญหาในการใช้งาน หน้าปัดเรือนไมล์สวยๆครับสองหลุมแบบนี้เลย ฝั่งซ้ายวัดรอบฝั่งขวาวัดความเร็ว และดูที่เลขไมล์นะครับ สังเกตชัดๆ เลขไมล์แค่79,000รถปี 2018 นะ เลขไมล์79,000ให้ดอกเบี้ยพิเศษต่างหาก ไม่ได้เยอะเลยนะครับผม 79,000ดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 ก็ได้นะคันนี้ผ่อนสบายๆครับผม โอเคพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เดิมๆแท้ๆจากโรงงาน แล้วก็มีตัว cruise control มาให้แล้วอยู่ฝั่งขวานะครับผม นี่ครับ จะปรับโหมดหรือว่าเปิดเพลงปิดเพลงก็ฝั่งซ้ายได้เลย นี่ครับ ไม่มีรอยถลอกเลยนะพวงมาลัย ดูได้เลยครับ cruise control ก็คือระบบล็อกความเร็วนะ ช่วยให้พี่ๆเวลาเดินทางไกลนะครับผมไม่เหนื่อยไม่ลำบากล็อกความเร็วไว้ ขับได้ปลอดภัยแน่นอนครับผม นี่ครับ จอ touch screen ได้ตามปกติครับฟังวิทยุ FM AM เปิดเพลงกันเพราะๆแอร์เย็นเพลงเพราะครับเพราะได้เป็นแอร์ระบบแบบนี้มาแล้วเรียบร้อยออโต้นะครับผมแบบนี้เลย ใช้งานง่ายๆนะครับผมเย็นฉ่ำแน่นอน แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยคันนี้พิเศษมากๆ เกียร์ออโต้นะ ขับง่ายๆ ผมใส่เกียร์ถอยให้ดูที่กล้องนะครับ ชัดขนาดไหน นี่ครับผม กะระยะมาให้แล้วด้วยเรียบร้อย ปลอดภัยแน่นอนครับ มือใหม่ก็สามารถใช้ได้ ผู้หญิงขับได้ ผู้ชายขับดีครับผม แบบนี้เลย ไปดูห้องเครื่องกันสักเล็กน้อยแล้วกัน สำหรับเครื่องยนต์ 1.9 นะว่าเป็นไงบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะ ให้พี่ๆได้รับชมกัน สักเล็กน้อย นี่ครับ อย่างที่ผมบอกไฟ daytime running light เวลาเปิดมาก็จะสวยแบบนี้เลยสตาร์ทเครื่องยนต์นะ โอเคขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับผม เปิดฝากระโปรงให้พี่ๆได้รับชมกันห้องเครื่องนะ แบบชัดเจนชัดเจน โอเคครับผมนี่ประมาณนี้เลยห้องเครื่องนะครับฝา DPI สีฟ้าแบบนี้เครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่มีสั่นไม่มีการรั่วซึมของของเหลวหรือน้ำมันเครื่องนะครับผมดูได้เลยอุปกรณ์พลาสติกทุกอย่างแข็งแรงนะครับผมไม่มีกรอบแน่นอนแบบนี้ครับ ให้ดูที่น็อตฝากระโปรงนะแล้วก็คานหน้านี่ครับเริ่มที่น็อตฝากระโปรงไม่มีการขันครับผมฝากระโปรงเดิมๆสีไม่มีการกลับมาครับรถไม่มีโดนนะดูได้เลยครับแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่มาให้แล้วเรียบร้อยความร้อนไม่มีปัญหาครับสำหรับรถคันนี้ เดินทางไกลได้สบายๆแน่นอน ให้สังเกตที่แผ่นเพจนะครับแผ่นเพจเดิมๆก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย แบบนี้ครับผมโลโก้ชัดเจน นะครับและดูที่คานหน้านะรูกลมรูน็อตต่างๆไม่มีการขยับนะครับผมคงรูปเดิมทุกอย่างครับรถไม่มีโดนมาแน่นอน โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาให้ฟังคร่าวๆนะ นี่ครับหูสวยมากๆนะเวลาสตาร์ทเครื่องก็คือมี daytime running light แล้วก็จัดตรงมารอๆแบบนี้ โอเคครับผมสำหรับเจ้าตัว Isuzu D-Max นะครับ Hi-Lander CAB4 1.9Z นะครับผมคันนี้ รถปี 2018 นะได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายๆ สบายๆครับกับเลขไมล์สุดไฮไลท์เลยครับเลขไมล์แค่ 79,000 เท่านั้นราคาก็พิเศษเหมือนกันครับราคา 619,000 บาทครับผม จัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์ได้เลยครับกับดอกเบี้ย 2.59 สบายๆครับผ่อนสบายๆกันเลย ผ่อนเริ่มต้นที่ 12,000 บาทนะ พี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ 0902989893 นะครับผมพลาดไม่ได้นะกับคันนี้เพราะว่าหล่อจริงๆครับสภาพเดิมๆ แบบนี้เลยครับผม โอเคนะครับและก่อนไปก็ขอฝากพี่ๆช่วยกันนะกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผม และผมก็จะมารีวิวรถให้พี่ๆได้รับชมกันคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมอยากดูรถคันไหนเป็นพิเศษหรือว่าเห็นรถคันไหนแล้วถูกใจนะ ก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาได้หรือว่าทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ผมก็ได้นะครับถ้าสนใจรถคันนี้เดี๋ยวผมโทรติดต่อกลับไปทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่คอมเมนต์ก็ได้ ฟรีนะครับปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ผมจัดให้ได้ครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนรถเข้าใหม่จะเป็นคันไหน ก็ไว้ติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับผม